ฉีดโบผิดจุดเสี่ยงหน้าผิดรูป แนะนำว่าให้ฉีดกับคุณหมอที่เขามีประสบการณ์ในการฉีดโปรแกรมโบท็อกมาก่อนนะคะ เพราะว่าจุดเสี่ยงมันจะทำให้เกิดการแบบผิดรูปของใบหน้าเราได้นะคะ ใกล้ๆเนี่ยหางคิ้วเนี่ยห้ามฉีดนะคะ ตาเราจะตกค่ะ คือตาเป็นอย่างนี้เลยแบบลืมไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงร่องตรงแก้มด้านข้างเราตรงเนี้ยอย่าเผลอไปฉีดสูง ยิ้มแล้วเราจะปากเบี้ยว ทุกคนมันน่ากลัวมาก เพราะว่าปากมันจะเบี้ยวจริงๆค่ะ แล้วมันชอบเป็นข้างเดียว เวลาเราฉีดปล่อยมัดกล้ามเนื้อตรงเนี้ยเราต้องฉีดค่อนข้างที่จะอยู่ตรงกลางและด้านล่างนะคะ ห้ามฉีดออกมาด้านข้างขนาดนี้ หรือห้ามฉีดขึ้นไปด้านบนขนาดนี้ เพราะเสี่ยงที่จะไปโดนมัดกล้ามเนื้อตรงเนี้ยแล้วทำให้เราปากเบี้ยวลงข้างล่าง สนใจโปรแกรมโบท็อกนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยที่ Raktaclinic ทั้ง2สาขานะคะ คุณหมอจริงๆค่ะ แล้วคุณหมอก็มีประสบการณ์ด้วยนะคะ ที่สาขาอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบ้านโป่งค่ะ